เทพเซียน สี่หมื่น ปี ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สถิติที่ไม่อาจทำลายได้ หลังจากบุกผ่านแถบก้อนหินลอยฟ้าห้าเส้นติดต่อกัน แผ่นเกราะชั้นนอกของดาวทลายทัพก็หลุดออกไปจนหมดสิ้น เผยให้เห็นรูปร่างที่แท้จริง ซึ่งคล่องแคล่วประเปรียวและเพียบพร้อมสมบูรณ์ รอจนถึงยามนี้ ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกราวกับว่าเพิ่งตื่นขึ้นจากความฝัน คอยตระหนักว่านักขับลึกลับผู้นี้ที่แท้กำลังขับกระสวยบินซุปเปอร์คาร์รุ่นเดียวกันกับขวานศึกกวนตง ดาวทลายทัพ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวถังของกระสวยบินดาวทลายทัพลำนี้ยังติดตั้งไว้ด้วยปีกเสริมที่คล้ายกับครีบฉลามเช่นเดียวกันอีกด้วย เพียงแต่ครีบฉลามของดาวทลายทัพลำนี้มีจำนวนไม่มากนัก และการจัดวางก็สเปะสปะไร้รูปแบบมากเกินไป เมื่อมองปราดแรกพวกมันให้ความรู้สึกว่ายากจะรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของกระสวยบินเอาไว้ได้ ตรงกันข้ามกลับจะยิ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดความสับสนรวนเรมากกว่าเดิม เป็นไปตามคาด ดาวทลายทัพพันสูญเสียสภาวะอันลื่นไหล ราวกับเมฆร่องน้ำรินเมื่อคู่นี้ไปจนหมดสิ้น ตัวกระสวยเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ นี่หมายความว่าอย่างไร การจัดวางปีกเสริมอันพิลึกพิลั่นนี้ แม้แต่คนธรรมดาอย่างข้ายังสามารถเห็นได้ว่าขัดแย้งกับหลักอากาศพลศาสตร์ เปะปะวุ่นวายไร้รูปแบบอย่างสิ้นเชิง การปรับแต่งก่อนหน้านี้ยอดเยี่ยมมาก ไฉนตอนสุดท้ายกลายเป็นการปรับแต่งที่แปลกประหลาดเช่นนี้ไปเสียได้ ปีกเสริมแบบนี้ไม่ติดตั้งเสียเลยยังจะดีกว่า เหล่าผู้ชื่นชอบกระสวยบิน พากันจับจ้องไปยังหน้าจอภาพมายาด้วยความสนใจอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะขบคิดไม่เข้าใจก็ตาม อสูรเพลิงหลีเฟิงและขวานศึกกวนตง สองยอดนักแข่งมืออาชีพ หันไปมองหน้ากันอย่างงุนงง พวกมันอยู่ในวงการแข่งขันกระสวยบินซุปเปอร์คาร์มาหลายปี ยังไม่เคยพบเห็นการปรับแต่งที่แปลกประหลาดถึงเพียงนี้มาก่อน กระทั่งพวกมันเองยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการกระทำนี้ ในโรงซ่อมบำรุง เจียงเส้าหยางและเหมยเจ๋อไม่อาจทำใจจดจ่อกับงานในมือได้อีก พากันวิ่งออกไปชมดูหน้าจอภาพมายา เพื่อศึกษาดาวทลายทัพอันแปลกประหลาดลำนั้น ผลงานของลีเหยาก่อนหน้านี้ สร้างความตื่นตะลึงให้แก่นักหลอมสร้างทั้งสองมากพอแรงอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจียงเส้าหยาง เดิมทีมันเข้าใจว่าได้รีดเค้นศักยภาพ และความเป็นไปได้ทั้งหมดในการปรับแต่งดาวทลายทัพออกมาจนถึงขีดสุดแล้ว แต่ไม่ได้คาดฝันว่าจะมีคนที่สามารถปรับแต่งดาวทลายทัพ ได้บ้าคลั่งและดุดันอำมหิตยิ่งกว่ามันอีก ท่ามกลางพายุหมุนอันเกรี้ยวกราด ฝีมือการควบคุมบังคับใบเรือ สามสิบสี่สิบ ใบพร้อมกัน เพื่อหยิบยืมพลังของกระแสลม นี่ไม่ใช่ทักษะฝีมือที่นักขับกระสวยบินซุปเปอร์คาร์หน้าไหนจะบรรลุถึงได้ ดังนั้นจึงไม่เคยมีปรมาจารย์ด้านการปรับแต่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์คนใด ที่จะเคยคิดไปถึงว่ายังสามารถทำเช่นนี้ได้ด้วย แต่ยามเมื่อพบเห็นปลีกเสริมบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่เป็นทรงเช่นนี้สร้างความงุนงงให้แก่สองปรมาจารย์ปรับแต่งกระสวยบินเป็นอย่างมากเหมยเจ๋อเอ่ยปากถามขึ้นก่อน เซาหยางเจ้าบอกได้หรือไม่ว่าปีกเสริมเหล่านี้ใช้ทำอะไร และการที่มันยินยอมเอ่ยปากขึ้นก่อนยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าหลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันยอมรับว่าในด้านการปรับแต่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์เจียงเซาหยางเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีฝีมือเหนือกว่าตนไปแล้วเจียงเซาหยางหางตากระตุกอย่างรุนแรงรอยสักรูปสุริยคราสบนศีรษะของมันคล้ายกลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาเปลี่ยนเป็นวังวนอันลึกลับที่ไม่อาจยังคำนวณได้มันนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะแล้วจู่ๆพลันเบิกตากว้างสีหน้าทอแววอกสั่นขวัญแขวนตะโกนออกมาอย่างลืมตัว เป็นไปไม่ได้ ในเวลาเดียวกันลีเหยาก็พบแถบก้อนหินลอยฟ้าเส้นที่หก ช่างเคราะห์ร้ายนักเหล่าผู้ชมที่ด้านนอกพากันทอดถอนใจอย่างเสียดายแทนโชคเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในสนามแข่งพายุหฤโหดหากท่านโชคดีอาจพบแถบก้อนหินลอยฟ้าที่เบาบางและกระจัดกระจายเพียง สามสี่ แถบช่วยให้สามารถสร้างผลงานที่ดีได้โดยง่ายแต่หากโชคร้ายพบเจอกับแถบก้อนหินลอยฟ้า ห้าหก แถบแม้แต่นักขับมืออาชีพก็อาจจะพลาดท่าตกม้าตายจนต้องออกจากการแข่งขันได้ง่ายๆดูเหมือนว่าโชคของลีเหยาในวันนี้จะไม่ค่อยดีนักแถบก้อนหินลอยฟ้าเส้นที่หกที่มันพบเต็มไปด้วยก้อนหินหนาแน่นกว่าปกติแต่ละก้อนแฝงไว้ด้วยพลังอันดุเดือดประทะชนกันไม่ขาดระยะแต่กระจายเป็นชิ้นๆสาดซัดไปทั่วสี่ทิศแปดทางโดยไร้รูปแบบกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นแผ่นเกาะชั้นนอกของดาวทลายทัพล้วนใช้ไปจนหมดสิ้นแม้แต่ม่านโล่พลังป่านก็ถดถอยลงไปมากดูรุบรูเลือนรางคล้ายจะดับวูบลงเมื่อไหร่ก็ได้ ขีดความสามารถในการป้องกันของมันตกต่ำลงถึงขีดสุดขอเพียงถูกก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นสักก้อนหนึ่งชนใส่ไม่แน่ว่าสามารถเล่นงานดาวทลายทัพจนไม่อาจไปต่อได้จริงๆเรือเหาะพยาบาลขนาดใหญ่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาสามารถให้การช่วยเหลือได้ทุกเมื่อทุกผู้คนหัวใจแทบจุกมาถึงคอหอยในเวลานี้เองในกระสวยบินดาวทลายทัพเซลล์สมองทุกเซลล์ของหลี่เหยาแผดคำรามอย่างพร้อมเพรียงค่ายกลขับเคลื่อนทั้งหมดระเบิดพลังออกถึงขีดสุดไม่ว่าวิถีของกระแสลมการแตกกระจายและจุดตกกระทบของสะเก็ดหินแต่ละก้อนค่าประสิทธิภาพของส่วนประกอบทุกชิ้นของกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ตัวแปรทั้งหมดถูกย่อยสลายอย่างรวดเร็วในสมองของมันแล้วแปลงค่าเป็นชุดตัวเลขและสูตรคำนวณอันลึกซึ้งซับซ้อนราวกับภูเขาไฟปะทุออกมาในรวดเดียวสมองของรีเหยาเข้าสู่สภาวะสุดยอดสมาธิในพริบตาการทำงานของเซลล์สมองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวทลายทัพสั่นไหวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็เริ่มหมุนคว้างอย่างเร่งร้อน ภายใต้สภาวะหมุนคว้างด้วยความเร็วสูงหลายสิบรอบต่อวินาที ดาวทลายทัพคล้ายกลับกลายเป็นกระสุนปืนนัดหนึ่งทะลวงฝ่าอากาศเสียงแหลมสูงประหนึ่งสว่านขนาดยักษ์แทงขึ้นฝาก้อนหินน้อยใหญ่ที่ผ่านเข้ามาในรัศมีการหมุนควงอันทรงพลังของดาวทลายทัพ ล้วนถูกดีดกระเด็นออกไปจนหมดสิ้นรอจนกระทั่งถึงยามนี้ผู้ชมค่อยค้นพบโฉมหน้าที่แท้จริงของปีกเสริมอันแปลกประหลาดซึ่งเป็นที่กังขากันมานานภายใต้สภาวะปกติปีกเสริมเหล่านี้คล้ายถูกจัดวางอย่างสเปะสปะไร้รูปแบบส่งผลรบกวนการบินของกระสวยบินอย่างร้ายแรงแต่ในสภาพหมุนควงด้วยความเร็วสูงปีกเสริมเหล่านี้กลับกลายเป็นใบพัดที่เหมาะเจาะพอดีไม่เพียงแต่ช่วยให้ดาวทลายทัพรักษาวิถีการบินอย่างมั่นคงแต่ยังช่วยเสริมพลังในการหมุนและดีดก้อนหินที่จู่โจมเข้ามาปลิวกระเด็นออกไป นี่หรือว่ามันตั้งใจปรับแต่งกระสวยบินมาเพื่อจุดประสงค์นี้ตั้งแต่แรก เป็นไปไม่ได้ในสภาพกึ่งความเร็วเสียงเช่นนี้การที่จะควบคุมให้กระสวยบินหมุนควงด้วยความเร็วหลายสิบรอบต่อวินาทีทั้งยังต้องรักษาวิถีการบินให้มั่นคงเป็นปกติ เกรงว่ากระทั่งผู้บำเพ็ญตนด่านจูจียังทำไม่ได้มันเป็นใครกันแน่ ผู้ชมทุกคนล้วนมีคำถามนี้อยู่ในใจ มันเป็นใคร สองยอดนักแข่งมืออาชีพกำหมัดแน่นใบหน้าแดงซ่านไปจนจรดใบหูหลังจากเข็นสมองคุ้นคิดอยู่เป็นเวลานานพวกมันก็ยังคิดไม่ออกว่ามีสัตว์ประหลาดเช่นนี้อยู่ในวงการแข่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ตั้งแต่เมื่อใดเมื่อมองจากฝีมือการควบคุมบังคับของมันในช่วงเริ่มต้นระดับฝีมือเช่นนี้จะต้องเป็นมืออาชีพผู้หนึ่งอย่างแน่นอนแต่นักแข่งมืออาชีพคนไหนกันเล่าที่จะเสียเวลาไปฝึกทักษะพิลึกพิลั่นอย่างเช่นการควบคุมกระสวยบินให้หมุนควงหลายสิบรอบในหนึ่งวินาทีฝีมือเช่นนี้เพียงเหมาะสำหรับการโลดแล่นในพายุพิโรธเท่านั้นในสนามแข่งทั่วไปนับว่าไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ตัวประหลาดนี้มาจากที่ใดกัน สองยอดนักแข่งมืออาชีพหันไปมองหน้ากันแต่ละคนฝืนยิ้มขมเฟื่อนพวกมันเดิมทีเข้าใจว่าพวกตนเป็นตัวเอกของวันนี้ไม่ว่าอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าพวกมันจะกลายเป็นหินรองเท้าสำหรับผู้อื่น มันเป็นใครกันแน่ ในเวลาเดียวกันเหมยเจ๋อพึมพำด้วยซุ้มเสียงปานละเมอแต่เจียงเซาหยางเพียงหลีตาลงริมฝีปากสั่นละลิกเล็กน้อย แบบฉบับการดัดแปลงที่บ้าคลั่งเช่นนี้ทำให้ข้านึกถึงคนผู้หนึ่งเพียงแต่มันไปเสาะหานักขับกระสวยบินที่คลุ้มคลั่งพอกันเช่นนี้มาจากที่ใด ไม่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่นักขับกระสวยบิน ทักษะฝีมือการควบคุมบังคับที่คนผู้นี้ใช้ออกมา กล่าวได้ว่าเกินขอบเขตของกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ไปนะ คนผู้นี้ไม่ได้เรียบง่ายเพียงแค่นักขับมืออาชีพเท่านั้นแล้ว ไม่ผิดแน่ มันคือผู้เชี่ยวชาญเกราะ และไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญเกราะธรรมดาทั่วไป แต่เป็นยอดฝีมือผู้เชี่ยวชาญเกราะชั้นหนึ่ง สิ่งที่มันใช้ก็คือ ทักษะการต่อสู้ทางอากาศที่ยอดเยี่ยมที่สุดของชุดรบผลึกวิเศษ ท่ามกลางเสียงอุทานอย่างตื่นตะลึง และคำถามสารพัดในใจทุกคน หลี่เหยาพุ่งทะยาน เวหาราวกับกระสุนไลเฟิลซุ่มยิง ทะยานดิ่งเข้าเส้นชัยในรวดเดียว บทขยี้สถิติที่นักแข่งมืออาชีพ ขวานศึกกวนตง เพิ่งจะทำไว้เมื่อครู่นี้จนไม่เหลือชิ้นดี เมื่อเห็นตัวเลขสีแดงดุจโลหิต ค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอภาพมายาอย่างแช่มฉา เราผู้ชมซึ่งไม่อาจสงบใจได้แต่แรก ก็ยิ่งไม่อาจยอมรับความจริงที่เหมือนภาพฝันนี้ได้ แม้แต่ผู้บรรยายก็กลายเป็นใบ้อย่างสมบูรณ์ ไม่อาจกล่าวคำใดได้เป็นเวลานาน สิบนาที สามสิบสองจุดห้าห้า วินาที หลีเหยาบทขยี้สถิติที่ดีที่สุดของสนามแข่งพายุหฤโหดอย่างราบคาบ ด้วยเวลาที่เร็วกว่าเดิมถึง หนึ่งนาที สิบเอ็ด วินาทีเต็ม รับเงินรางวัลมากมาย จนท้ายที่สุด หลีเหยาก็ยังคงไม่ยอมให้ทุกคนร่วงรู้ว่าตนเองเป็นใคร มันไม่ได้สวมบทบาทของฟางผิง ออกไปสนทนาปราศัยกับยอดฝีมือทั้งสี่แต่อย่างใด ทันทีที่การแข่งขันเสร็จสิ้น มันก็ออกจากสนามแข่งทันที หนึ่งนั้นมันเกรงว่าเจียงเซ้าหยางจะมองทะลุถึงตัวตนที่แท้จริงของมัน แต่เหตุผลที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือมันไม่กล้าสู้หน้ากับคนเหล่านั้น ด้วยมีความรู้สึกว่าชัยชนะของมันเป็นการคดโกงรอบหนึ่ง แนวคิดการปรับแต่งดาวทลายทัพของมันในครั้งนี้ไปไกลเกินกว่าขอบเขตของกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ มีหนำซ้ำการเร่งความเร็วแบบเกลียวที่มันใช้ออกในช่วงสุดท้าย ไม่ใช่ฝีมือการควบคุมกระสวยบินซุปเปอร์คาร์เลย การปรับแต่งเช่นนี้รวมถึงฝีมือที่ใช้ออกเพียงเหมาะสำหรับสนามแข่งมือสมัครเล่น เช่นสนามแข่งพายุหฤโหดโดยเฉพาะ ทั้งยังเหมาะสำหรับมันเพียงผู้เดียวเท่านั้น ต่อให้เปลี่ยนเป็นผู้เชี่ยวชาญเกราะคนอื่นๆ ก็ไม่อาจกระทำเรื่องเช่นนี้ได้ เนื่องเพราะต่อให้ทอดตาทั่วทั้งภพกำเนิดสวรรค์ ก็เกรงว่าจะไม่เคยมีผู้เชี่ยวชาญเกราะคนที่สองที่จะบาครั้งเท่ากับมัน ผู้ที่เคยตัดสะบั้นกระแสลม ประหัตประหารคลื่นทรายครั้งแล้วครั้งเล่าในพายุทราย หากอยู่ในพายุหมุน มันมีความเชื่อมั่นที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูหน้าไหนก็ได้ แม้ว่าแม้ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ในด่านจูจี มันก็มีความมั่นใจที่จะฆ่า แต่ในทางกลับกัน แนวคิดการปรับแต่งของเจียงเซ้าหยางต่างหาก จึงจะเป็นวิถีทางที่ถูกต้องอย่างแท้จริง สามารถใช้ได้กับนักแข่งที่มีฝีมือทุกคน และใช้ได้ทุกสนาม แข่งทั่วไป ดังนั้นหากกล่าวถึงที่สุดแล้วมันแม้ชนะการแข่งขันแต่หากนับเฉพาะในด้านการปรับแต่งกระสวยบินซูเปอร์คาร์กลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างยับเยิน สุริยะคาดเจียงเส้าหยางครั้งนี้นับว่าเจ้าร้ายกาจในช่วงเวลาเพียงสามเดือนเจ้าก็รุดหน้าก้าวไกลถึงเพียงนี้หากให้เวลาเจ้าอีก สองสาม ปีเกรงว่าห่วงโซ่เก้าดาราคงไม่มีผู้ใดเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าอีกแล้ว ไม่ข้ายอมไม่ได้ห่วงโซ่เก้าดาราซูเปอร์นาวาเจียงเซินยอดฝีมือเหล่านี้ล้วนเป็นเหยื่อของข้าข้าต้องเอาชนะพวกมันก่อนเจ้า ภายใต้แรงกระตุ้นของเจียงเส้าหยางจิตวิญญาณการต่อสู้ของหลี่เหยาลุกโชนร้อนแรงราวกับราดน้ำมันลงบนกองไฟโหมไหม้โดยไม่มีสิ่งใดหยุดได้แต่ในทางกลับกันการหายตัวไปอย่างกระทันหันของมันกลับทำให้วงการกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ของเมืองมังกรอสรพิษยิ่งคลั่งไคล้ในตัวมันมากขึ้นกว่าเดิมภายในไม่กี่ชั่วโมงข่าวคราวก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมือง นักแข่งลึกลับขับกระสวยบินดาวทลายทัพที่ปรับแต่งอย่างบ้าคลั่งอาละวาดในสนามแข่งพายุหฤโหดโดยไร้ผู้ต้านติด อสูรเพลินหลีเฟิงและขวานศึกกวนตงยอดนักแข่งมืออาชีพทั้งสองถูกบดขยี้อย่างไร้ปาณี เร็วกว่าเดิมหนึ่งนาทีกับอีกสิบเอ็ดวินาทีนี่จะเป็นสถิติที่ไม่มีผู้ใดทำลายได้อีกต่อไป มันที่แท้เป็นใครกันแน่หรือว่าจะเป็นสุดยอดนักแข่งมืออาชีพหนึ่งในห้าอันดับแรกของสมาพันธ์ปลอมตัวมา ข่าวที่แพร่สะพัดไปทั่วดุจไฟลามทุ่งทำให้หลี่เหยาประสบปัญหาเล็กน้อยมันกำลังจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้าที่ไม่รู้จักและสินค้ามีตำหนิของหอสมบัติฟ้าหลี่เหยาเกรงว่าจะมีคนจดจำมันได้ดังนั้นนอกจากการปลอมตัวดั้งเดิมแล้วมันยังสวมหน้ากากสีเงินวาววับอีกชั้นหนึ่งซึ่งความจริงนี่เป็นเรื่องธรรมดามากในเมืองมังกรอสรพิษผู้ที่เข้าร่วมงานแสดงสินค้าส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ผู้อื่นร่วงรู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกมันดังนั้นร้อยทั้งร้อยแทบจะสวมหน้ากากทั้งหมดและแม้ว่าจะมีบางคนไม่ได้สวมหน้ากากแต่สิ่งที่เปิดเผยเบื้องหน้าอาจจะไม่ใช่โฉมหน้าที่แท้จริงของพวกมันเลย ยกตัวอย่างเช่นหยวนฉีหลี่เหยาอยู่ร่วมกับคนผู้นี้เป็นเวลาสามวันแต่มันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันได้เห็นและได้ยินใช่ใบหน้าที่แท้จริงและซุ้มเสียงแท้จริงของหยวนฉีหรือไม่ทว่าสุดท้ายแล้วงานแสดงสินค้าก็ไม่ได้มีอันใดน่ากล่าวถึงมากนักก่อนที่จะเข้าร่วมงานหลี่เหยาเคยวาดฝันไว้บ้างเช่นกันว่าจะสามารถอาศัยประสบการณ์ของโอเยจือช่วยให้เลือกหยิบวัสดุลึกลับอันล้ำค่าที่ผู้อื่นมองข้ามสักหลายชิ้นแต่ปรากฏว่ามันคาดหวังมากเกินไปเองวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฝาดินที่อ้างว่ามาจากมหาโลกธาตุอื่นๆล้วนแปลกประหลาดเกินกว่าที่จะวิเคราะห์คุณลักษณะหรือวิธีใช้งานพวกมันได้แม้ว่าหลี่เหยาจะมีที่พึ่งพาอันยิ่งใหญ่เป็นเคล็ดวิชาลับจากสำนักร้อยหลอมเมื่อ สี่หมื่น ปีก่อนแต่ก็ไม่รู้จักวัสดุที่มีประโยชน์แม้แต่ชิ้นเดียวอย่างไรก็ตามมันยังพบวัสดุชั้นดีจำนวนมาก อยู่ในหมู่วัสดุมีตำหนิ แม้ว่าสินค้าเหล่านี้จะได้รับความเสียหายจากสาเหตุหลายประการ และไม่ได้มีประโยชน์มากนักในมือของนักหลอมสร้างทั่วไป แต่หากได้รับการซ่อมแซมตามวิธีการลับของสำนักร้อยหลอม วัสดุเหล่านี้ก็อาจฟื้นคืนชีวิตกลับมามีประโยชน์อีกครั้ง ดังนั้นหลีเหยาจ่ายเงินก้อนโตซื้อวัสดุที่มีตำหนิจำนวนมากกลับมาด้วย ได้ริมรสความสุขในการจับจ่ายอย่างมือเติบเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีเรื่องน่าสนใจอีกสองเรื่องที่เกิดขึ้นในงานแสดงสินค้าช่วยให้หลีเหยาได้ตระหนักถึงความบ้าคลั่งของการพนันสมบัติอย่างแท้จริง